สวัสดีครับ สวัสดีเช่นเคยครับ วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับ ที่เต็นท์โอ๋เชียงยืนคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้ผมพามาชมนะครับ Yaris Ativ นะครับ ตัวนี้ รถจดทะเบียนปี หกสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นตัว E นะครับผม ชุดแต่งรอบคันนะครับ ตัวนี้ชุดแต่งรอบคัน ใส่สเกิร์ตใหม่นะครับ ของน้องนุ่งอ่าสเกิร์ตใหม่สวยกิ๊กเลยครับตัวนี้ ตัวนี้รถอ่าปี หกสิบเอ็ดอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวให้กล้อง pan pan รอบๆคันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว E นะครับผม ยางใหม่นะครับ ใส่สเกิร์ตมาให้ใหม่ โอเคครับ มีไฟ ในกระจกนะครับ ตัวนี้มีไฟในกระจกโอเคครับอ่ะกล้อง pan เลยครับ ให้เห็นชุดแต่งรอบคันก่อนครับ pan ให้ pan เลยครับ อ่า นะครับ เดี๋ยว pan ให้เห็นชุดแต่งรอบคันนะครับ กล้องนะครับ มาชมรอบคันก่อนนะครับ ตัวนี้ตัว E นะครับ ไมล์วิ่งอยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน กิโลนะครับ ตัวนี้ครับผม รถสวยครับ เจ้าของเดียวครับ รถบ้านแท้นะครับ รับประกันสภาพนะครับ ไม่มีชน ไม่มีคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ รถอยู่ที่เต็นท์โอ๋เชียงยืนคาร์เซ็นเตอร์นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวอ่า pan มาครับ กล้องรอบๆเลยครับ รอบๆเลยครับ โอเค โอเค pan มาครับ pan มาครับ รถสวยเดิมแล้วครับคันนี้ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นกล้องมาเลยนะครับ ตามมาครับ ตามมา โอเคครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพาชมภายในนะครับ ภายในสีดำ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวโอเคกล้องเดี๋ยว เปิดสวิตช์กุญแจ นี่นะครับ ที่เข็มไมล์นะครับ ไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลนะครับ ระบบแอร์นะครับ ระบบแอร์เป็นแบบออโต้นะครับ ตัวนี้ครับผมอ่าโอเคนะครับ ตัวนี้จะมีอยู่ตรงอ่าพวงมาลัย ตรงคอนโซล ด้านข้างคนขับนะครับ มีตรงเสา A นะครับผมอ่าตรงนี้ครับกล้องครับ ให้ลูกค้าเห็นหน่อยครับ เนี่ยตรงนี้อยู่อ่าประมาณปีกเบาะครับเนี่ยตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้ตรงนี้เนี่ยมีแอร์แบ็กนะครับ แอร์แบ็กทั้งหมดแปดลูกนะครับ แล้วก็มีเสาอ่าเสา C ด้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวผมพาให้เขาดู เนี่ย ตัวนี้แอร์แบ็กเยอะมากนะครับ ระบบความปลอดภัยนี่นะครับ กล้อง อ่าซูมเข้ามานี่ครับผม ตัวนี้นะครับ จะมีแอร์แบ็กนะครับ ตรงเสานะครับอ่าโอเคเสา C นะครับ โอเคนะครับ ภายในโทนสีดำนะครับ ผ้ากำมะหยี่นะครับผม โอเคนะครับ อ่าโอเคมีระบบ จอด เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับจากโรงงานมีฟังก์ชัน ตัววิทยุนะครับ โอเคครับ กระจกมองข้างปรับพับได้นะครับตัวนี้โอเคครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาชม ตัว ห้องเครื่องยนต์นะครับ ห้องเครื่องยนต์ ห้องเครื่องยนต์นะครับ โอเคครับปึ๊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 บโอเค นี่นะครับกล้อง ใส่ซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อขวานะครับเนี่ยเดิมๆนะครับจากโรงงานมีมาตรฐานมอก ฝากระโปรงน็อตไม่ขยับนะครับ น็อตไม่ขยับอ่าโอเคนะครับ ถ่ายให้เห็นเลยนะครับ ถ่ายให้เห็นอ่าตัว ตะเข็บนะครับตัวตะเข็บตรงนี้ ถ่ายสไลด์ไปครับ โอเคครับตรงนั้นนะครับ ฝากระโปรงนะครับ โอเค นี่นะครับคานเดิมนะครับทุกจุดครับผม เจ้าของเก่ารักษาดีครับเข้าศูนย์ตลอดนะครับคันนี้ สภาพสวยครับได้ชุดแต่งรอบคันนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เต็นท์โอ๋เชียงยืนคาร์เซ็นเตอร์ อยู่ที่ถนนขอนแก่นเชียงยืนนะครับผมเบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ สอง แปด สาม ห้า เก้านะครับผม ราคาคันนี้ผมขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดี จัดได้เต็มครับ ดอกเบี้ยพิเศษมีนะครับดอกเบี้ยถูกมีครับสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับผม กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับ นะครับทั้งหมดทั้งหมดมีสามดอกครับตัวนี้ครับสามดอก อ่าโอเคนะครับมี book service นะครับ book service โรงงาน ทุกอย่างครบครับคันนี้เช็คศูนย์หมดครับสภาพดีครับผม นี่ครับ มีกระเป๋านะครับกระเป๋าตัวนี้มีกุญแจสำรองครบนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับที่เต็นท์โอ๋เชียงยืนคาร์เซ็นเตอร์ อออกรถใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ มีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเอกสารแสดงอาชีพแสดงรายได้นะครับแสดงอาชีพก็ถ้าเป็นข้าราชการ ก็เป็นบัตร อ่าเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับผมอ่าถ้าเป็นพวกอ่า อาชีพเกษตรกรก็ใช้พวกสมุดเกษตรกรหรือ ไอตัวสำเนาโฉนดที่ทำกินนะครับผมอาชีพอิสระค้าขายทั่วไปออกได้ไหมครับออกได้นะครับถ้ามีการเดิน statement นะครับ อันนี้อยากอยากอยากเรียนนิดนึงครับผมคือเวลาที่ ลูกค้ามาออกรถเนี่ยส่วนมากลูกค้าจะไม่ค่อยได้เดิน statement นะครับ แต่แนะนำนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะมาออกรถต้องเดินรายการเดิน statement หน่อยนะครับ มันจะได้ออกง่ายครับผมอ่าถ้าชอบจริงไม่มีอะไรยากครับ อ่าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ